ครับสวัสดีครับ ครับอยู่กับบ่าวพลคนสกลนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ เจ้ารถไถ KUBOTA นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ มาดูการทำงานนะครับ การดันดินนะครับ ว่าเป็นยังไง ตอบโจทย์ไหมนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถรุ่นนี้นะครับการดันดินนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับ เบาๆนะครับ ไม่หนักนะครับ ครับก็ขอบคุณอ่า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่สละเวลานะครับ เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวพลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับครับก็ถือว่าเอาไว้ดูเล่นนะครับ ต้องบ่าวพลนะครับครับเจ้า KUBOTA นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ก็ทำถนนนะครับเคลียร์ถนนนะครับ ให้รถดินนะครับได้วิ่งนะครับ ก็หน้าฝนครับ หน้าฝนก็ทำงานค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับอ่าช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดรถดำนะครับ ติดนะครับบนถนนนะครับ ต้องให้เจ้า KUBOTA นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ช่วยดันตูดนะครับ เรียบร้อยครับ ออกไปเรียบร้อยครับครับมาชมKUBOTA รถเล็กครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ ไปดู KUBOTA นะครับ ของตัวรุ่น ห้าสิบ แรงไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูรุ่น สามสิบหก แรงนะครับ รุ่น สามสิบหก แรงนะครับ แอล สามหกศูนย์ นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ เอส พี นะครับ รุ่นสปีดนะครับ ครับลงไหลคอนกรีตครับลงไหลคอนกรีต ครับหน้างานนะครับก็เป็นเจ้าคูโบต้านะครับ ตัวเล็กนะครับสามหกแรงนะครับ ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องบ่าวพลนะครับคนสกล นะครับ ครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ